โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นยังไงทำไมเต้นดีแท้ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พลายหม่ำ Channel ค่ะวันนี้คึกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตะของเราเอาเต็มที่เลยลูกเอาเต็มที่เลยคึกโอ้ เต้นเอาเต้นเอาตึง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 อ่ะเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นยังไงเต้นยังไงอ่ะเต้นโอ้สวัสดีจ้า แม่แม่จ๋าหนูอยู่นี่หนูเล่นแต่เช้าเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้ว้าวว้าวว้าว โอ้ดูโอ้ นี่นะคะโอ้จับกล้องไม่ทันเลยนะคะ Hello good uh, good morning everyone สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้าหนูมีความสุขมากเลยหนูได้อาบน้ำตั้งแต่เช้า เดี๋ยวเต้นเอาเต้นอะ อะ ไหนเต้นให้ให้แม่แม่ดูหน่อยลูกแล้วเต้นแบบไหน อ่ะอ่ะอ่ะเต้นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเต้นติ๊ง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 แล้วติ๊ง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 แล้วติ๊ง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 แล้วแล้วอ่าสวัสดีจ้า โอ้เต้นแบบนี้เต้นแบบนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะแสดงไหนแสดงแบบไหนแสดงแบบไหน นี่นะคะบรรยากาศตอนเช้าทำความสะอาดเสร็จแล้วก็อาบน้ำให้น้องได้เล่นนะคะได้สดชื่นกันนะคะ วิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ
จะเอวมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
หัวมา กันละเลงต้องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงหัวมา
เต้นอะไรแบบนี้
ใจหน้าประสงค์
อ่าขาได้ลูกดูเล่นนะคะเล่นอาบน้ำให้น้องนะคะน้องจะได้ปะโคลนปะแป้งนะคะ โอ้เด็กดื้อของเราประมาณนี้เลยนะคะ ดูวิ่งอ้อมเลยนะคะ ทำความสะอาดนะคะเพิ่งเสร็จนะคะแล้วก็น้องคึกมากเลยก็เลยถ่ายให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ความสนุกของน้องใบบุญนะคะเล่นคนเดียวก็เล่นได้นะคะ เออพี่ดำพี่ดำมาเล่นกับหนูพี่ดำหนีเลยนะคะพี่โบก็หนีเลยต่างคนต่างหนี เพราะว่าหนูดื้อมากๆเลยหนูเล่นแรง ใบบุญจ้าโอ้ยเตะแม่เหมย <laughs> เตะแม่ดูเตะแม่ <laughs> เดี๋ยวโดนจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง ไหนเตะแบบไหนเตะแบบไหนเตะแม่เหมยทำไมลูก ให้แม่เหมยเล่นด้วยนะคะ โอ้เอามาให้เล่นแม่เหมยเล่นเล่นด้วย อ่ะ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 โอ้หัวหมุนเลย โอ้โหโอ้โหโอ้ <laughs> จ้าสวัสดีจ้าแม่แม่จ้าหนูน่ารักไหมคะหนูเต้นช่วยไหมคะ โอ้ <laughs> จ้ายิ้มหวานหวานหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานยิ้มหวานหวานจ้ายิ้ม โอ้อันนี้อากาศร้อนนะคะพาน้องเล่นน้ำแต่เช้าเลยอาบน้ำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ น้องก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ เล่นแรง โอ้ โหขาด้วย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 อ่ะเต้นเต้น ไหน โชว์สเต็ปโอ้สวัสดีจ้าแม่แม่หนูเหนื่อยแล้วค่ะหนูวิ่งเหนื่อยแล้ว โอ้โหโอ้โห เล่นดินนะคะเล่นดิน เล่นอยู่ประมาณนี้นะคะเล่น ตรงไหนที่ได้ยินเสียงคอกแคกคอกแคกเขาจะเล่นประมาณนั้นนะคะเล่นแต่ตรงนั้นนะคะหักแล้วนั่นหักแล้ว จ้า โอ้ โอ้ แม่แม่จ๋าหิวกล้วยแล้วใช่ไหมคะ โอ้เล่นนะคะ รับชมคลิปสนุกๆของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยจ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มีความหมายสำหรับช่องของเรามากนะคะ ถ้าได้กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีโชคมีลาภร่ำร่ำรวยนะคะ อันนี้น้องใบบุญของเราก็โชว์สเต็ปการเล่นนะคะเล่นแบบ โอ้เล่นเล่นเล่นคนเดียวนะคะเล่น โอ้ไม่เกียดร้องแล้วจ้าแม่แม่จ้าวันนี้มาทักทายแม่แม่บ่อยมากเลยมาสวัสดีจ้าแม่แม่บ่อยมากเลยนะคะ เด็กน้อยจอมซนของเรานะคะ ดีดมากเลยวันนี้ดีด เล่นแบบสุดๆเลยนะคะ เหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปหาอาหารให้กินก่อนโอ้ดูเปื้อนมือนะคะเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนเดี๋ยวจะให้กินกล้วย ล้างมือก่อนนะคะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไปเอากล้วยให้กินแล้ว ให้กินกล้วยเลย มาแล้วกินกล้วยมามา มาเดี๋ยวแม่เอากล้วยให้กินมาแล้ว มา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  มามามาแล้วมาแล้วคนเก่งแล้วมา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  แล้วแล้วแล้ววันนี้เรา เล่นเหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะให้กินกล้วยนะคะ หนูเล่นเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่หมวยจะให้กินกล้วยโอ้โหดีใจดีใจวิ่งอ้อมเลยนี่นะคะกล้วยกล้วยของเรานี่นะคะเดี๋ยวจะมอบกล้วยให้ มาแล้ว จ้าก่อน จ้าก่อน <laughs> จ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อน แต่ก็กว่าบืนเลย โอ้ยวู้ ไม่กินเลยบุญนี่หมอยเอาไปหมดแล้ว หมดแล้ว แม่หมวยเอาเต็มที่เลย หมวยของเรา ยังไม่ได้เอา ออกนะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตก เฉะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง จ้าแม่เหมยเอาหมดเลยแม่เหมย เฮ้ยให้ลูกกินหน่อย ผู้เหมยนะ พอละใบบุญกินไม่ทันเลย เดี๋ยวกินอีกลูกเดี๋ยวกินอีก ค่ะป้อนอาหารเด็กน้อยเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเอาอาหารให้น้องช้างกินนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของเรานะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Thank you very much for watching ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย See you again please. บ๊ายบายสวัสดีค่ะ